คลิปนี้น้ำหนึ่งพามารับชมค่ะ รถกระบะ 4 ประตูคันนี้นะคะ จัดทรงองค์เครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โครงสร้างเดิมการันตีค่ะ แต่ว่าเจ้าของเดิมนะคะ ใจดีนะคะ มีการแต่งรถมาให้ด้วยนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นแม็กนะคะ เป็นท่อแต่เครื่องเดิม การันตีสภาพเดิมค่ะ ไมล์อยู่ประมาณ 70,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้นี่มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ค่ะนะคะ ประมาณ 7,200 7,300 เครดิตดีจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ สนใจยังไงก็ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ
น้ำหนึ่งรถตู้มือสองมาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ พบกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถกระบะมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งพามารับชมค่ะ กับรถกระบะนะคะ ตัวนี้จะเป็น 4 ประตูออโต้ปี 2019 เป็นตัว 2.4 J Plus นะคะ เครื่อง 2004 ตัว J Plus ปี 19 แต่ว่าจัดทรง องค์เครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 419,000 ไมล์ 71,000 โล จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,300 ประมาณนี้ 7,300 ถึง 7,500 เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ ใครสนใจรถสวยคัดเกรดแบบนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพารับชมรอบๆคันกับรถกระบะยกสูง 4 ประตู ตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์ 46 ค่ะนะคะ อยู่ติดถนนเลยนะ เป็นสาขาเปิดใหม่ของบริษัทเพชรยนต์ ใครที่สนใจรถสวยนะคะ หรือว่าอยากเข้ามาดูเข้ามาสอบถามก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ที่สาขาสุวินทวงศ์ 46 หรือโทรเข้ามาหาน้ำหนึ่งก่อนได้ 096 198 4963 พี่ขาอาจจะยังไม่ได้นัดเข้ามาดูรถนะคะ ถ้าเจอเซลล์หน้าร้านสอบถามค่ะ ก็บอกได้เลยดูคลิปน้ำหนึ่งมานะคะอาจจะยังไม่ได้นัดบอกว่าให้น้ำหนึ่งดูแลนะคะ ก็โทรเข้ามาได้เลยเดี๋ยวดันฟรีดาวน์ให้นะคะ คันนี้นะคะเป็นโฉมหน้าหล่อนะนี่ตัวนี้เป็นรีโวโฉมหน้าหล่อปี 2019 ค่ะ ไฟหน้าค่ะได้ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ หรือว่า multi-reflector ค่ะ สามารถเปลี่ยนหลอดได้ง่ายๆ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยเลย กระจังหน้าหล่อมากๆเลยค่ะ ป้ายทะเบียน 9 กไก่คระฆัง 4476 กรุงเทพมหานครค่ะ สันเหลี่ยมคมนะคะ ฝากระโปรงเดิมสวยค่ะ ด้านข้างไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้ QC เลย ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ปรับสภาพค่ะนะคะนี้น้ำหนึ่งก็ลงจากรถสไลด์มาปุ๊บนะคะ น้ำหนึ่งก็รีบนำมารีวิวให้ได้รับชมกันเลยนะคะคันนี้ค่ะ ในส่วนของแม็กนะ ได้เป็นแม็กแต่งมาเจ้าของเดิมมีการเปลี่ยนแม็กมาให้ค่ะแม็กขอบ 18 นิ้วเฉียวนะซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 255/50 R18 นี่ด้านหน้าได้ดิสเบรกค่ะ มาดูซุ้มล้อ อันนี้คือเรายังไม่ได้ชงรถนะ เป็นรถเข้าใหม่มาจริง ๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถกระบะเอาไว้ใช้งานนะคะ เอาไว้ตกแต่งซิ่งเนาะส่วนใหญ่ตัวเตี้ยตัว Z Edition ตัวนี้เป็นตัว Z Edition นะคะ ก็ รีโวนะคะ หรือว่า Toyota ก็เอาใจสายซิ่งมาบ้างนะคะ ออกตัวเตี้ยมาเพื่อให้แบบเอาใจสายวัยรุ่นนะคะนะก็มาแข่งกับอีกแบรนด์หนึ่งเนาะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเตี้ยปกติแล้วตัวเตี้ยจะไม่ได้มีบันไดข้างนะคะ แต่นี่เจ้าของเดิม มีการตกแต่งใส่บันไดข้างมาให้เพิ่มเติมมาเรียบร้อยแล้วติดคิ้วกันสาดให้อีกนะคะคันนี้ได้กุญแจถึง2ดอกเลยนะ กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นโครเมียมนะ ที่เปิดด้านนอกก็ได้เป็นโครเมียม ใส่เบ้ากันรอยมาให้ด้วยนะคะ นี่ภายใน ได้เป็น สีดำนะคะ คุมโทนสีดำเนี่ย ได้เป็นเบาะผ้านะคะ นั่งแบบสบายๆนะคะ แล้วก็มีการปูพรมมาให้เรียบร้อยเลยนะ ได้เป็นพรม 3D พี่ก็ได้แบบนี้ไปเลยแหละนะคะ ได้แบบเป็นปูพรม 3D มาให้ด้วย หน้าจอให้มาเรียบร้อยแล้วนะ ได้หน้าจอมาเรียบร้อยแล้วเกียร์ออโต้ค่ะนะ ชั้นวางแก้วต่างๆ ได้หน้าจอแบบทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ก็จัดเต็มตกแต่งมาให้นะคะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะ 419,000 จัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้เลย ยังได้จัดยอดได้อยู่นะคะ ถ้าเป็นตัวนี้นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพลาสติกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ห่อหุ้มด้วยผ้ามีช่องใส่แก้วน้ำนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ 0961984963 นะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ กว้างนั่งสบายนะคะ เพราะว่าเอื้ออำนวยนะคะ เป็น4ประตูเนาะดูสีตกแต่งด้านหลัง มาให้นะคะ นี่เห็นไหมมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม้ค้ำหรอด้านหลังเขาก็แต่งซิ่ง จัดทรงองค์เครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วใครแบบว่าชอบตกแต่งนะ ก็คือคันนี้ก็มีตกแต่งมาให้แล้วนะคะนี่ด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดัมเบรกนะแม็กก็ใส่แม็กมาให้นะคะ ตัว Z Edition นี่ค่ะ ท้ายกระบะ ไม้ค้ำนะคะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดมาให้ค่ะ แล้วก็ที่เปิดด้านหลังนะ จะได้เป็นแบบโครเมียมไฟเบรกดวงที่3ค่ะ นี่ ท่อนะคะ มีการแบบว่าเดินท่อยาวมาเลยนะ แต่ว่าตัวนี้เครื่องเดิมนะคะ เครื่องเดิม ได้เครื่องเดิมมานะ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ 0961984963 นะคะ 0961984963 ก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ อ่ะ นี่รถกระบะ อ่ะลูกค้าเข้ามานะคะเมื่อกี้อ่ะขอประทานอภัยอ่ะมากันต่อค่ะ นี่ล้อแม็กเดิมนะคะ ตัว Z Edition สนใจก็ทักเข้ามาได้เลย ก้มต่ำดูสักนิดนึงค่ะ มาดูด้านหลัง นี่ฝั่งนี้กันบ้างค่ะ นี่นะคะกระเป๋าใส่เอกสารนะคะมีทั้งสองเบาะเลยนะคะนี่ เบาะผ้านั่งสบายนะคะก็ พรมนะตรงนี้นะคะนี่เห็นไหมเป็นแบบ 3D ก็ ปูให้นะคะตั้งแต่ด้านหน้านะคะมาด้านหลังเลย แล้วก็คันนี้นะได้กุญแจ2ดอกนะคะพี่จ๋าอันนี้น่าจะเป็นปุ่มหลอกของเขานะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ รถไม่ช้ำค่ะไมล์เพียงแค่ 71,000 โลแค่คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะพี่จ๋าอย่าเพิ่งขำไปนะนี่ค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ไมล์70,000นี่เห็นไหมไมล์ 71,995 กิโลนะคะก็ถือว่า ระยะทางก็ เหมาะสมแหละไมล์น้อยไมล์ 71,000 โลนี่คือหน้าจอ นะคะก็ หน้าจอมีเชื่อมต่อบลูทูธด้วย นี่ สัมผัสแบบทัชสกรีนอันนี้เจ้าของเดิมน่าจะดูแลรถได้ดีมากๆเลยนะคะมีกล้องอันนี้น่าจะเป็นแบบว่ามีตัวบันทึกภาพด้วยอะแต่ไม่ได้เสียบสายนะคะเราถอดสายออกเนาะเราเช็คนี่ค่ะมี USB AUX นะคะถ้าใช้ได้ ไม่รู้ไม่แน่ใจน่าจะใช้ไม่ได้แล้วมั้งตัวนี้เดี๋ยวเราต้องถอดออก นี่ค่ะมีกระจก ไม่ใช่สิมีที่ใส่แว่นตานะคะ ไฟ นี่อ่านแผนที่ด้านหน้าไฟตรงกลาง แล้วก็ที่บังแดด นะคะมีกระจกฝั่งด้านข้างคนขับ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลย 0961984963 นะคะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะ นี่พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็ นี่ปรับไฟฟ้าตรงนี้แอร์เย็นค่ะนะคะแอร์เย็นมากๆเลยไมล์น้อยด้วยนะคะสนใจก็ทักเข้ามานะก็เป็น4ประตูเนาะก็ขนของด้านหลังได้ด้วยนะคะนั่งด้านหลังก็ถือว่า มีเบาะที่นั่งให้ก็ถือว่านั่งก็ค่อนข้างสบายแหละ4ประตูนะไปดู ห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่า 419,000 นะคะ 419,000 สนใจทักมา อ่ะเสียบไว้ก่อน เสียบไว้ก่อน มาดู ห้องเครื่องด้านหน้า นี่ค่ะ นี่ เครื่องเดิมนะคะคันนี้เครื่องเดิมแต่ว่าเขาอาจจะมีการเดินท่อค่ะเนี่ยก็วัยรุ่นเนาะ นะคะบอกแล้วว่าจัดทรงองค์เครื่องมาให้เรียบร้อยนะคะ เครื่องเดิมปั๊มเดิมก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่นะคะดูในเรื่องของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้ นี่ค่ะ โครงสร้างตัวรถ คันนี้น่าจะมีการเก็บฝากระโปรงมาเล็กน้อยนะคะน่าจะมีการเก็บฝากระโปรงมาบ้างนะคะแต่ว่าฝากระโปรงเดิมนะคะ แต่โครงสร้างตัวรถโครงสร้างเดิมเนี่ยตัว R ตัว L สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ 096 198 4963 นะคะย้ำนะคะ 096 198 4963 แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังคงสภาพเดิมสวยสติกเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบชัดเจนค่ะคันนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Revo นะคะ 2.4 J Plus Z Edition ปี 2019 คันนี้ไมล์อยู่ที่ 71,000 โล กระบะยกสูง10ไม่ใช่ยกสูง กระบะตัวเตี้ยขอประทานอภัยเป็นกระบะตัวเตี้ยนะคะพี่ กระบะตัวเตี้ย 4 ประตูออโต้ นี่ ก็จัดทรงองค์เครื่องมาเรียบร้อยแล้ว 419,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 7,300 7,500 อยู่ประมาณนี้ละค่ะนะคะ ก็ไม่เกิน 8,000 จัดยอดเต็มแตนฟรีดาวได้สนใจไงก็ทักเข้ามาคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ